รถปีใหม่ น้อยมาก เดิมทั้งคัน ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ ถ้ามาเจอกันแบบนี้แน่นอนค่ะ มีรถมารีวิวให้ลูกค้าชมกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะเป็นรุ่นอะไรแล้วก็เป็นรถอะไรนะคะ เดี๋ยวจอยพาไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจอยมีเจ้า Mitsubishi Triton นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว GLX ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2019 นะคะนำมาให้ลูกค้าชมกันสวยๆเลยค่ะ สำหรับไฟหน้าตัวนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ และก็มีกระจังหน้าสีเงินนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi Triton ด้วยนะคะ ตัวนี้หล่อมากเลยค่ะ มีกระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ มือจับเป็นโครเมียมรอบคันนะคะ และตัวนี้นะคะ เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ นั่งสบายๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton ตัวนี้นะคะ ส่วนทางด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายและไฟเบรกนะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ป้องกันความปลอดภัยขนาดเบรกด้วย และก็มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ ส่วนทางด้านล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขนาด 16 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยางบริดจสโตนนะคะ ขอบ 225/65 ทั้งคันเลยนะคะ มาดูภายในกันหน่อยค่ะ ตัวนี้ไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ กระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้านะคะ พับเก็บได้ด้วยสำคัญสุดๆค่ะ ตัวนี้ไมล์เพียงแค่ 11,258 กิโลเท่านั้นนะคะ ภายในก็อุปกรณ์ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะคะ AM FM MP3 AUX เล่นได้หมดนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับมือนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ขับง่ายๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นแคปเปิดได้นะคะ นั่งได้สบายๆ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ และมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ป้องกันความปลอดภัยให้ด้วยค่ะ ระบบเบรกก็ ABS นะคะ ตัวนี้ป้องกันขนาดล้อล็อกให้ด้วยนะคะ เครื่องเดิมนะคะ คานหน้าเดิม ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เป็นเครื่องดีเซลนะคะ 4 สูบ 16 วาล์ว 128 แรงม้าเลยค่ะ ภายในนะคะใหม่มากเลยนะคะสำหรับเครื่องนี้ การใช้งานเครื่องน้อยมากทุกอย่างนะคะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะคะ
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นรถยนต์นะคะที่จอยนำมารีวิวให้ลูกค้าชมในวันนี้นะคะคงถูกใจลูกค้าใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะเข้ามาได้นะคะที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นี่เลยนะคะตรงสี่แยกโรบินสันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้จอยขอตัวลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ